อ่าต่อไปนะคะ เราตั้งโจทย์เลยเรามาดูกันที่ข้อสี่ค่ะ หก เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก ห้า เอ็กซ์ ลบ สี่ อ่ะเนื่องจากตรงนี้กำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งแล้วก็กำลังศูนย์มีครบเราจึงไม่ต้องเติมอะไรแบบข้อสามเนาะ หารด้วยอะไรอ่าตัวหารข้างหน้าเป็น สอง เอ็กซ์ แล้วนะคะลบหนึ่ง โอเคเลยอ่ะเรามาเริ่มการวิธีการหารก็เหมือนเดิมค่ะนำ สอง เอ็กซ์ ไปหาร หก เอ็กซ์ กำลังสามอ่ะ หก เอ็กซ์ กำลังสามหารด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังหนึ่ง สองหารหก ได้สาม x กำลังสองกับ x กำลัง x กำลังสามกับ x กำลังหนึ่งได้ x กำลังสองเราก็เลยได้สาม x กำลังสอง ย้อนกลับไปคูณค่ะสามคูณสองได้หก x กำลังสองคูณ x กำลังหนึ่งเป็น x กำลังสามต่อไป สาม x กำลังสองคูณลบหนึ่งก็เลยได้เป็น ลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง อ่ะ ลบกันหมดไปเราก็จะได้ข้างหลังเป็นลบห้าลบกับลบสามลบเจอลบเป็น บวกลบห้าบวกสามก็เลยได้ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองค่ะ ชักตัวต่อไปลงมาก็คือ บวก ห้า เอ็กซ์ อ่ะ สอง เอ็กซ์ นำไปหารลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองอ่ะลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองหารด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังหนึ่ง ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบหารแล้วได้ลบ สองตัดสองได้หนึ่ง x กำลังสองหารด้วย x กำลังหนึ่งเหลือ x เพราะฉะนั้นเราจะได้ผลหารเป็นลบ หนึ่ง เอ็กซ์ แต่เวลาเขียนเขียนแค่ลบ x พอ นำลบ x ย้อนกลับไปคูณ จะได้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ x คูณลบหนึ่งลบเจอลบเป็นบวกค่ะ ได้เป็นบวก x อ่ะข้างหน้าตัดกันสิ้นไป เราก็จะได้บวกห้าลบกับบวกหนึ่ง ลบเจอบวกเป็นลบก็ได้ห้าลบหนึ่งได้สี่เราก็จะได้เป็นบวก สี่ เอ็กซ์ แล้วเราก็ชักลบสี่ลงมานะคะ สอง เอ็กซ์ หาร สี่ เอ็กซ์ อ่า สี่ เอ็กซ์ เป็นบวก สอง เอ็กซ์ เป็นบวก สี่หารสองได้ สอง x ตัดหมด ก็จะได้บวก สอง บวก สอง ย้อนกลับมาคูณ ได้เป็นบวก สี่ เอ็กซ์ บวก สอง คูณลบหนึ่ง ได้ลบ เมื่อกี้หารได้อะไรนะ อ่า ได้ลบ สอง อ่ะ จากนั้นค่ะ หมดไป เราก็จะได้ลบ สี่ ลบกับลบ สอง ลบเจอลบเป็นบวกค่ะ ลบ สี่ บวก สอง เป็น ลบ สอง อ่ะ เราก็เลยตอบนะคะ เพราะฉะนั้น หก เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก ห้า เอ็กซ์ ลบ สี่ หารด้วย สอง เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง ได้คำตอบเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ x บวก สอง เหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษลบ สอง นั่นเอง